ทุกคนนะครับมาพบกับเฉลยข้อสอบกพภาคก PAPER 67 นะครับที่นักเรียนเพิ่งสอบไปเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 67 นะครับครูมาเฉลย EP ที่ 2 กันแล้วเนาะเมื่อกี้นี้เป็นการเฉลย EP ที่ 1 เพราะว่าเป็นการเฉลยของรอบปวสที่นักเรียนถามครูมา ใครมีเพิ่มเติมก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับจะเฉลยเพิ่มเติมให้ มาในรอบนี้จะมาเฉลยของรอบป.ตรีอีก 5 ข้อพรุ่งนี้ก็อาจจะเฉลยอีก 5 ข้อเอาเป็นว่าถ้านักเรียนมีข้อสอบเพิ่มเติมที่ต่างจากเพื่อนต่างจากที่ครูให้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวครูเฉลยให้โอเคนะจะได้ร่วมสนุกร่วมกันแล้วก็เป็นแนวทางการสอบในรอบต่อๆไปเอาไว้ให้เพื่อนเราพี่น้องเราหลานเราหรือเราเอาไว้ฝึกฝนเพิ่มเติมได้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกนักเรียนว่ารบกวนนักเรียนทุกคนกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาครูอัปเดตคลิปหรืออัพคลิปใหม่ๆนักเรียนจะได้ไม่พลาดเพราะว่าครูมีเนื้อหาที่ติวนักเรียนตลอดครับครูไม่เคยปล่อยช่องครูทิ้งว่างโอเคนะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปครับรับรองเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนแน่นอนไปเริ่มกัน ก่อนอื่นใครเคยติวกับครูทำได้แน่นอนแต่ถ้าใครไม่เคยติว ครูแปะคลิปติวอุปมาอุปไมยไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์คือตรงใต้คลิปวิดีโอข้างล่างสุดตรงที่เรียนขอบคุณครูครับครูจะแปะไว้บนสุดเลยปักหมุดไว้ ทั้งเอกสารครูมีเอกสารแจกนะครับนักเรียนใครขี้เกียจจดก็มีเอกสารครับ มีเอกสารแจกแล้วก็มีคอร์สติวแจกมองไปที่ใต้คอมเมนต์แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ มาเริ่มกันในรอบป.ตรีครับรอบป.ตรีต้องบอกว่าข้อสอบออกไม่กำกวมเลยใครคิดไม่ได้แสดงว่านักเรียนไม่เคยเรียนถ้านักเรียนเคยเรียนครูทำได้แน่นอนมาดูข้อนี้ข้อนี้แค่นักเรียนใช้ลูกศรชี้ทิศอุปมาใช่ไหมครับครูเคยสอนใช่ไหมนักเรียนสังเกตป่ะ อ้อย เอาไปทำน้ำตาลหรือพูดง่ายๆคือน้ำตาลทำมาจากอ้อยครับถูกป่ะลูกศรชี้ทิศอุปมา อ้อยไปน้ำตาล ถ้านักเรียนสังเกตดีฝั่งนี้ก็จะต้องไปในทิศทางเดียวกัน รู้ป่ะอ้อยคืออะไร อ้อยคือวัตถุดิบครับขออนุญาตขยับ อ้อยคือวัตถุดิบไง อ้อยคือวัตถุดิบเอามาผลิตน้ำตาลน้ำตาลก็คือผลิตภัณฑ์แล้วกันนะ ดังนั้น คู่ของมันก็คือ ครูเขียนให้สวยนิดนึง คู่ของมันก็คือคู่ของวัตถุดิบไปผลิตภัณฑ์ครับ แบบนี้นะ ลูกศรชี้ทิศอุปมาครูสอนเสมอมันต้องชี้ทิศถูกถ้าชี้ทิศผิดเป็นอันผิดเริ่ม ถั่วเหลืองเอาไปทำเต้าเจี้ยวใช่ป่ะเต้าเจี้ยวทำมาจากถั่วเหลืองอันนี้ผิด เพราะว่าผลิตภัณฑ์อยู่ด้านซ้ายผลิตภัณฑ์ต้องอยู่ด้านขวานะนี่สังเกตโอเคไหมครับ ทิศผิดนี่หลายๆคนตอบข้อนี้เห็นไหม ถ้านักเรียนรู้จักลูกศรชี้ทิศอุปมาที่ครูสอน การันตีถูกหมดครับเริ่ม แป้งเอาไปทำขนมปังใช่ป่ะมันสลับทิศนี่ แป้งทำจากขนมปังหรือเอาแป้งไปทำขนมปังถูกปะ อันนี้ผิดทิศผิด เค็มกับน้ำปลาไม่เกี่ยวเนาะ ถูกปะถ้าจะแก้ต้องแก้เป็นเกลือปะ ถึงจะถูกต้องแก้เป็นเกลือ ครูให้เห็นภาพ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องครับก็คือ ถั่วเขียวเอาไปทำวุ้นเส้นนั่นเองครับวุ้นเส้นทำมาจากถั่วเขียวข้อนี้สังเกตลูกศรชี้ทิศอุปมามันวิ่งทางเดียวกันก็คือวิ่งจากวัตถุดิบ ไปผลิตภัณฑ์ ครูสอนง่ายไหมครับ และถ้าเรียนเคยเรียนกับครูย้อนไปดูได้ข้อสอบชุดนี้เคยออกมาก่อนนะครับเรื่องอะไรอะเรื่องวุ้นเส้นกับ ถั่วเขียวเนี่ยเคยออกมาแล้วนะเรื่องนี้ครับ วุ้นเส้นทำมาจากถั่วเขียวเนี่ยเคยออกมาแล้วนะครับในข้อสอบมีครับ ทันไหมครับข้อแรกครูสอนชัดเจนไหม ข้อแรกคือลูกศรชี้ทิศอุปมาวัตถุดิบไปผลิตภัณฑ์ ข้อ1กับคู่2ข้อ1กับข้อ2ลูกศรมันสลับทิศตอบไม่ได้แม้มันจะถูกก็ตามแต่มันสลับทิศเด็กก็เลยลังเลถูกปะแต่ถ้าเคยเรียนลูกศรชี้ทิศกับครูสบายข้อ3ตอบไม่ได้จริงๆมันก็คือเกลือกับน้ำปลามันต้องเป็นเกลือครับ ไม่ใช่เค็มน้ำปลา <laughs> ข้อ4ถั่วเขียวเอาไปทำวุ้นเส้นก็คือจากวัตถุดิบไปผลิตภัณฑ์ลูกศรวิ่งถูกทิศเหมือนกับโจทย์ ก็คือตรงกันก็เลยตอบถูกข้อแรกตอบ4ครับการันตีคำตอบอย่าพูดว่า100ครับ1ล้านนะ1 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ถูกอยู่แล้ว ครูเฉลยถูกอยู่แล้วดังนั้นติดตามครูไว้ครับ อุปมาอุปไมยนี่ครูยิ่งชอบเลยเนี่ยหลักการลูกศรชี้ทิศที่ครูสอนประกอบกับความรู้รอบตัวหรือความรู้รอบด้านหรือองค์ประกอบแวดล้อมนักเรียนจะทำข้อสอบอย่างมีเหตุผลและถูกต้องโอเคนะครูเริ่มต่อมาหมอเข็มฉีดยานักเรียนจะพบว่ามันเป็นคู่ของอะไรครับหมอเขียนนี้ก็ได้หมอไปเข็มฉีดยาใช่ไหมครับถ้านักเรียนสังเกตดีๆมันคือคู่ของอาชีพครับ คู่ของอาชีพกับเครื่องมือ คู่ของอาชีพกับเครื่องมือหรือจะบอกว่าอุปกรณ์ของเขาก็ได้ เขียนสั้นๆแบบนี้เร็วๆจะได้เฉลยไม่ยาวถูกไหมครับ นักเรียนจะพบว่ามันก็จะต้องชี้ไปในทิศทางเดียวกันก็คืออาชีพไปเครื่องมือนักเรียนสังเกตดีๆครับ question mark 2ตัวเนี่ยคือข้อสอบระดับปริญญาตรี แต่ถ้า question mark ตัวเดียวคือข้อสอบระดับปวสก็คือต่ำกว่าปตรีชัดเจนไหมครับต่ำกว่าปตรีจะคิดอันเดียวแต่ว่าระดับปตรีจะมี2จุดโอเคนะ ครูสอนชัดเจนไหมครับนักเรียนมาตอบข้อไหน อ่ะครูทำแบบขำๆเลยข้อนี้ตัดช้อยได้เลยนะครับโรงพักเนี่ยไม่ใช่อุปกรณ์ โรงพักคือสถานที่ ถูกปะข้อนี้แค่เรียนตัดช้อยก็ได้หมดแล้วเนี่ยผิดทั้งหมดเลยเนี่ยข้อนี้ไม่เกี่ยวเลยเนี่ยไม่มีอุปกรณ์สักข้อถูกปะข้อนี้ไม่ต้องคิดลึกคำตอบคือนักร้องกับไมโครโฟนข้อนี้เขาใจดีนะแจกแต้มถูกปะเพราะว่านักร้องเป็นอาชีพปะนักร้องเป็นอาชีพ ไมโครโฟนเป็นอุปกรณ์ของนักร้องในการให้เสียงถูกปะ ลูกศรชี้ทิศอาชีพไปอุปกรณ์ครับเหมือนกับโจทย์เป๊ะๆคำตอบก็คือ หมอใช้เข็มฉีดยานักร้องใช้ไมโครโฟนหมอใช้เข็มฉีดยาในการรักษาคนไข้ก็เปรียบเสมือนกับนักร้องใช้ไมโครโฟนในการร้องเพลงอาชีพใครอาชีพมันคนละอุปกรณ์กันถูกปะ ผ่านถูกกันไหมครับ ต่อไปรถยนต์กับยานพาหนะข้อนี้ก็เคยออกข้อสอบมาก่อนถ้านักเรียนดูครูเฉลย ข้อสอบรอบปวสเมื่อกี้เนี่ยหลักการเดียวกันก็คืออะไรครับ รถยนต์เป็นยาโอ้เอาใหม่ครูเขียนไม่สวยรถยนต์เป็นยานพาหนะถูกปะนักเรียนจะพบว่ามันก็จะต้องไปในทิศทางเดียวกันคิดว่ารถยนต์คืออะไรครับง่ายๆรถยนต์คือสิ่งของแล้วกันนะ แล้วก็ยานพาหนะคือประเภทครับ มันก็ออกคล้ายๆกับปวสนั่นแหละครับแค่ปวสมี question mark เดียวเขาเรียกการจัดประเภทของสิ่งของรถยนต์จัดเป็นสิ่งของประเภทยานพาหนะหรือจะบอกว่าวัตถุก็ได้อะวัตถุกับประเภทของมันอะ รถยนต์เป็นวัตถุประเภทยานพาหนะถูกป่ะ ดังนั้นอะไรครับมะลิก็เป็นวัตถุหรือสิ่งของประเภทดอกไม้มะลิเป็นดอกไม้นั่นเอง ถูกปะ คำตอบคือข้อนี้ ข้อ2ไม่ต้องคิดผิดแน่นอนอันนี้คือสถานที่ไม่ใช่ประเภทครับ นักบินอยู่ที่สนามบินอะไรเงี้ยไม่ใช่ประเภทมันเป็นสถานที่ ข้อ2ใครกาข้อ2ผิดอยู่แล้วเนี่ยนักเรียนตัดช้อยได้ โรงพักเนี่ยมันเป็นสถานที่ตอบไม่ได้เนี่ยครูแก้ให้ดูให้หมดเลย ข้อ3เกือบถูกแต่ว่า ลูกศรชี้ทิศอุปมาผิดเพราะว่า สำเภาเป็นประเภทหนึ่งของเรือเรือมีหลายประเภทเรือสำเภาก็เป็นประเภทของเรือลูกศรชี้ทิศผิดครับเราเรียกข้อ3ว่าทิศผิดมันจึงตอบไม่ได้ไง ถ้าจะให้ถูกมันจะต้องแก้เป็นครูแก้ให้ดูถ้าเรียนอยากให้ถูกสำเภา เรือสำเภารู้จักใช่ไหมครับอโยธยาเนี่ยเรือสำเภาอ่ะเรือสำเภา ก็คือเรือ ถ้าจะให้ถูกลูกศรชี้ทิศแบบนี้ถึงจะถูกอันนี้เข้าใจไหมครับ ดังนั้นข้อที่ถูกมีข้อเดียวก็คือมะลิกับดอกไม้พูดง่ายคือรถยนต์จัดเป็นยานพาหนะมะลิจัดเป็นดอกไม้ครับดอกไม้เป็นประเภทยานพาหนะก็เป็นประเภทดังนั้น ลักษณะของวัตถุไปประเภทครับก็คือรถยนต์เป็นประเภทยานพาหนะ มะลิเป็นประเภทหนึ่งของดอกไม้ชนิดของดอกไม้นั่นเองส่วนสำเภาเป็นประเภทหนึ่งของเรือมันทิศทางผิดก็เลยตอบไม่ได้ ส่วนสนามบินกับโรงพักเป็นช้อยโกหกครับช้อยหลอกข้อนี้ตอบ1ชัดเจนไหมครับ การจัดประเภทสิ่งของข้อนี้ครูก็เคยสอนถ้าเคยเรียนกับครู ย้อนไปที่ปวสเมื่อกี้นี้ก็ออกเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมเขาเรียกอะไรครับคู่ความหมาย คู่ที่ความหมายตรงข้ามเนี่ยทีเด็ดที่เขาออกประจำก็เนี่ย ถ้านักเรียนรู้จักลูกศรชี้ทิศโอมาที่ครูสอนนักเรียนทำได้แน่นอนคู่ของความหมายตรงข้ามเริ่ม สบายเป็นสิ่งที่ดีใช่ปะ ลำบากเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่ดี เห็นปะ คนหนึ่งสบายคนหนึ่งลำบากต่างกันสุดขั้วเขาเรียกความหมายตรงข้าม สุภาพเป็นความหมายที่ดีอ่อนโยนก็เป็นความหมายที่ดีสุภาพกับอ่อนโยนจัดเป็นความหมายเหมือน ชัดเจนปะชมเชยสรรเสริญชมเชยเป็นความหมายที่ดีเป็นความหมายที่เหมือน ครับ ร่าเริงแจ่มใสร่าเริงสดใสเป็นความหมายที่เหมือนกันไปในทิศทางเดียวกันเห็นปะคำตอบชัดเจนไหม สามัคคีเป็นสิ่งที่ดีแตกแยกเป็นสิ่งที่ไม่ดีแตกคอกันนั่นเองดังนั้นคู่ของความหมายที่เหมือนกันก็เลยมีข้อเดียวที่ตรงกับโจทย์สบายเคียง สบายตรงข้ามกับความลำบากสามัคคีก็คือตรงข้ามกับแตกแยกนั่นเองตรงข้ามเป็นคู่ของความหมายตรงข้ามข้ออื่นเป็นความหมายที่เหมือนกันความหมายตรงข้ามมีข้อเดียวจบง่ายไหมครับครูย้ำเสมอเคยเรียนกับครูไหมล่ะง่ายๆเลย มองไปที่ใต้คอมเมนต์ครูสอนทุกประเภทแล้วไปดูโจทย์ที่ครูเฉลยนักเรียนจะได้แนวทางการตอบที่ถูกต้องไม่ผิดหวังครับ10คะแนนเต็มนะครับนักเรียนและครูก็เฉลยถูกด้วย อ่ะข้อนี้หลายๆคนคิดข้อนี้ผิดคิดไปไกลนักเรียนจินตนาการการดึงการดึงทำไงครับการดึงคือเอาเข้าหาตัว กระชากนักเรียนกระชากคนอื่นก็คือการเข้าหาตัวเหมือนกันดังนั้นเขาเรียกว่า คู่ความหมาย คู่ของความหมายเหมือนกัน คู่ของความหมายเหมือนกันครับ เมื่อกี้เป็นคู่ของความหมายต่างสำนักงานกพ.ใจดีออกคู่ของความหมายเหมือนกันด้วยถูกไหมครับ ดึงกับกระชากคือการเอาเข้าหาตัวเรามันเป็นความหมายเดียวกันถูกไหมครับ นักเรียนว่าต่อมาตอบข้ออะไรครับ ตอบเลยนะครูตอบเลยนะตีกับฟาดนักเรียนตีกับนักเรียนฟาดจัดเป็นความหมายเหมือนกัน นักเรียนจินตนาการสิครับเขาเรียกว่าฟาดไง เวลานักเรียนจะตีใครนักเรียนก็หยิบไม้มาฟาดเขาใช่ไหมเวลานักเรียนจะเอาหวายตีใครนักเรียนก็เอาหวายมาฟาดเขาเวลานักเรียนจะ เอาไม้บรรทัดไปตีใครนักเรียนก็เอาบรรทัดไปฟาดเขาถูกไหมครับเหมือนกันตีกับฟาดเป็นความหมายเดียวกันเฉกเช่นดึงกับกระชากดึงกับกระชากคืออาการเอาเข้าหาตัวก็คือความหมายเหมือนกันส่วนตีกับฟาดก็เป็นคู่ของความหมายเหมือนกันจึงตอบข้อนี้นักเรียนบอกข้ออื่นล่ะครูทำไมมันไม่ตอบข้ออื่นครูเฉลยได้ทั้งหมดและแก้ให้ดูด้วยครับผลักมันไม่ได้คู่กับล้มครับผลักคู่กับดัน อาการออกไปข้างหน้าผลักไปข้างหน้าดันไปข้างหน้าผลักกับดันถึงจะเป็นความหมายเดียวกัน เลื่อนกับรินรินคือการรินน้ำมันคนละเรื่องเลื่อนมันคู่กับย้ายครับเลื่อนตำแหน่งย้ายตำแหน่งครับ ถูกปะนักเรียนถูกเลื่อนนักเรียนถูกย้ายเก้าอี้ถูกเลื่อนเก้าอี้ถูกย้ายถึงจะเป็นความหมายเดียวกันครูสอนจะแจ้งไหม ชัดเจนในทุกข้อครับชัดเจนในตัวเองเข็นกับกวดขันไม่ใช่ความหมายเดียวกันความหมายเดียวกันเข็นจะ แก้เป็นเข้มงวดครับเป็นเข้มงวดกวดขันครับ เรียบร้อยเป็นไงครับครูเฉลยทั้ง5ข้อ10คะแนนเต็มครับใครได้10คะแนนบ้างเห็นไหม ถ้าเราขอแค่เรียนนะนักเรียนไปมองเรื่องอื่นเงื่อนไขภาษาทำไม่ได้ นักเรียนทำอุปมาอุปไมยมันก็ชดเชยเงื่อนไขภาษาแล้วเราไม่ต้องทำทุกเรื่องเรารวมกันแล้วผ่าน วิชาแรกประกอบด้วยคณิตอุปมาไทยนักเรียนทำคณิตได้ไม่เยอะนักเรียนทำไทยได้เยอะทำ อุปมาได้เยอะมันก็รวมกันลุ้นผ่านอยู่แล้วคำเงื่อนไขสัญลักษณ์ได้เต็มมันก็ลุ้นผ่านอยู่แล้วโอเคไหมครับ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจมากขึ้นเนาะมีโจทย์เพิ่มขึ้นมากกว่านี้พิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกครูหน่อยเอาโจทย์เต็มๆแบบสมบูรณ์เนาะแล้วครูจะมาเฉลยให้ในรอบต่อๆไปครับสวัสดีครับ